หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยวันนี้อยู่ในกิจกรรมเพื่อนชวนเพื่อนของ True Money Wallet นะสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนี้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่อยากปั้มเงินฟรีนะตรงนี้สามารถทำได้ผมได้มาแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทโอ้โหเยอะมากๆเลยตรงนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนนะครับเพียงแค่แชร์ลิงก์เท่านั้นนะครับก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้แล้วตั้ง สามสิบ บาทนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนก็ทำการกดส่งลิงก์เชิญชวนตรงนี้นะครับหรือทำการกดคลิกคัดลอกนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับวิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะทุกคนทำยังไงนั่นเองนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดคลิกดูทั้งหมดนะฮะทุกคนตรงหน้าหลักของเราได้เลยอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะหลังจากนั้นนะครับจะเจอแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยนะครับจะเป็นกิจกรรม True Money Reward นะตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดเล่นกิจกรรมชวนเพื่อนใช้รับเงินฟรีได้อ่ะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อนชวนเพื่อนที่เราสามารถเล่นได้นั่นเองยิ่งชวนยิ่งได้นะครับรับ สามสิบ บาทเพื่อชวนเพื่อนทำการสมัคร True Money Wallet และใช้จ่ายหรือทำการโอนเป็นครั้งแรกภายใน สิบห้า วันหลังทำการสมัครนั่นเองก็สำหรับใครที่อยากรับเงินก็ชวนเพื่อนทำการสมัคร True Money Wallet เป็นสมาชิกใหม่ก็ได้รับอยู่ที่ สามสิบ บาทแล้วและทำการรับเงินเพิ่มอีกนะเพียงแค่เพื่อนๆนะชวนเพื่อนทำการสมัคร สมาชิกนะทุกคน My Rising นะทุกคนหรือเปล่านะทุกคนสำหรับตัวนี้สำเร็จก็จะได้รับเงินเพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ บาทอีกแล้วนะทุกคนนี่สังเกตทุกคนประวัติการเชิญเพื่อนนะเพียงแค่แชร์ลิงก์เท่านั้นนะก็ได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทแล้วนะสำหรับของผมนะย้ำสำหรับของผมนะก็มาอัปเดตให้ดูในปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปเล่นดูได้ยังสามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ยังปั๊มเงินเข้า True Money Wallet ได้อยู่เพียงแค่แชร์ลิงก์เท่านั้นเนี่ยก็สามารถทำการคัดลอกลิงก์แชร์ให้เพื่อนของคุณได้ง่ายๆแค่นี้นะไม่ถึงสามนาทีด้วยซ้ำนะหรือไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำก็สามารถแชร์ให้เพื่อนของคุณหลังจากนั้นก็ทำการรอได้นั่นเองนะก็จะประมาณนี้แล้วกันผมก็เชิญไปแล้วนะทุกคนอยู่ที่ห้าสิบแปดคนนะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรก็ได้รับมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะทุกคนในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังสามารถเล่นได้ปกติอยู่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นก็รีบเล่นด่วนเลยนะก็จะประมาณนี้ละกันโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ